ตาสนว่าซิ่งซิ่งซิ่ง
ตอนนี้อยู่เส้นสามสามหนึ่ง
บ่ได้เมื่อนี่ตาสนซิ่ง
รถติดครับตอนนี้อยู่เส้นสามสามหนึ่งรถติด บรรยากาศรถติด นี่แหละไม่มากก็รถก็ติดเด้อตอนนี้นะ
เราเราเราบ่ค่อยเมียบ้านเนาะบ่ค่อยเมียยามเทศกาล ตอนสน
ติดครับฮอดบ้านเพิ่นกำลังกลับบ้าน ปลายทาง ปลายทางนครพนมกาฬสินธุ์นครพนม <laughs> นี่เดี๋ยวครับปลายทางรถคันนี้ <laughs> นั่งอยู่นี่
นั่งเงาซอกมอกอยู่
เออผ่านภูพานเนี่ยเนี่ย อ่าอันพยายามตัดลง YouTube เลย <laughs> เจ้าเบิ่งช่องใน YouTube ได้
นี่เด้อเอามาเบิ่งดูเอาลิงก์มาแล้วแม่ลงลิงก์ใน
ฮะ ลงแล้ว
เฟซไหม ในเฟซไหมคือบ่เห็น
ไว้ลง
การเดินทาง
เอ่อการเดินทางเหรอ
ย่อมมีความเสี่ยงกับรถติด
นี่นะ
ลงลิงก์ในเฟซ
ลงอะดิไปลงแต่ข้างหลัง นี่มันดิ มีหมู่กันตอนนี้ยี่สิบคนตอนนี้
มีคนเบิ่งหรอบ่
<laughs> ติดตามยี่สิบคนเนี่ย
ยามได้สิได้เงินห้าพันเขาห้าร้อยเขา
พันคนหมดแล้วเขาสิได้เงิน
พันคนแล้วก็มีคนกด
ท่านขึ้น
อืม
มีคนกดไลค์แต่ละมื้อให้แต่ละพันพันสามบ่คือพันใด
มันมัน เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมันต้องให้สี่พันชั่วโมง
<laughs> เออปวดเหี่ยวดิบัด
บรรยากาศครับจากเขมร
อย่าได้
นี่มึงจอดเหี่ยวตัว
ทุ่งนาแรงกระสั่ง
อย่าไปเหี่ยวตัวอย่าไปเดียนเด้ เออ
<laughs> เอา
ว่าแถวนี้เขาเฮ็ดนาบ่มีดอกไปเบิดแล้วล่ะ
อ่าเมาสั่ง
คันคันเขาบ่เอาขึ้นหน้าข้างไว้น้ำต่อ
เหี่ยวเหี่ยวใส่หน้าเขมรมาจักว่า
เออเนาะ ไปฟ้องเขาอีก
<laughs> นำไปฮอดสิตายเจ้าอ่ะเออ
ตาเฮ็ดได้เนาะ
แม่น ออกก่อนนั้นนะ
โอ้ยงัวหมดแน่งัวงัวงัว
โอ้งัวโอ้งัวงามเถอะ
งัวหลายใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ได้ทำนี่ก็รวยละ
ป้าโทเสียทีเลยได้เนี่ย
เออจักโตแม่นสามสิบสี่สิบพุ่นบ่เนี่ย
มันเบิด
ฮอดบ่
เบิดละละระเบิดมั่วหลายปาน
ฮอดบ่
สี่สิบห้าสิบประมาณหมดเนี่ย
ปาดทำนี่แม่นนั่นวะ รวยเนาะเนี่ย
รวยแล้ว
ฮะ
จอดเหี่ยวกันจังนะ
ไม่มีหม้องจอดบ่แอบใส่
จอดปั๊มนี่แหละ
จอดดีๆ
<laughs> บาดหูจักครับ
เอาก็วิทย์เขานี่ก็สิบ่มีบ่เนาะ
เออ
มาปวดย่ำมาปวดย่ำนี่
เขายังคอยเขาตะกิวไป
เออเขาตะกิ้ว
ผ่านที่เขาตะกิว
ฟังฟังพุ่นฟังพุ่นเขา
บ่แม่นแล่นไปนี่ไปข้ามมังคุด
ฟังพุ่นอะไรเนี่ยก็ช่องตะโก
อ่า
ต้อง
อันตะโก
อันนี้เขาตะกิ้ว
เขาตะกิว
เออทางนี้รถโล่งๆคือพากันเบรกเนาะบัดนี้
ทางโค้งเลย
บ่มั่นใจในความปลอดภัยจังซั่น
อืม
บ่คันย่ำกับเว้นมันเป็นตามาอยู่
กลางคืนมีแต่มาดิ
เออมันเปรี้ยว
เปรียว
ย่านพวกเขมรเนี่ยมันขามมาเนาะมาปนเด้
อืม ต้นเหรอ
ปนรถปนหยังปน
กลางคืนเปลี่ยวอีหลีแหละตั้งแต่เส้นเฮามาจากกันวัฒนาครแต่เฮามาใหม่แต่กี้เนาะเฮ้ยมืดตึ๊บบ่มีหยังเลยบ่มีไฟเลย
อืม อืม
โดนๆมีรถโผล่มาคันหนึ่ง
เด้รถจะโดนโผล่มาเห็นบ่
เออเปิดวิทยุก็มีแต่หมอลำต่องแตงมาเล่งเต็ง
ยี่สิบสี่โล
อาหารทราย
อ๋อละหานทรายยี่สิบสี่โล
เอ้าไปจั่งใดเนาะหมอนั่นเอ้าเอ้า อำเภอตาพระยา
เข้าตะกิวเลี้ยวซ้าย
ทางใต้
อืม
เอ้าทางนี้เขาปิดไว้ซั่น
เอามันข้ามไหนมาดึงขึ้นเหรอวะ
โอ้อันนี้เขาตะกิว
นี่แหละย่านมันแม่นมาแงกมองใดมองหนึ่ง
นี่ครับปั้นผ่านเขาตะกิวครับตอนนี้
เออ
มองแงกเขาสุดเลยเหรอวะ
สงครามครับ
เออ
เขาตะกิวนะ
อาหาร
เดินทาง
แต่มันก็ใครอยู่
โอ้ภูเขาคนนะ
นี่ไปทางพี่บ้านในใต้ วนไปทางเก่า
ฮะ บ่
แต่แต่มันก็เป็นตะแลนอยู่เนี่ยก็เว้นหาว่าง่ายคือว่ากะเว้นมันเป็นตะแลนอยู่
เนี่ยต้องให้มันข้ามเขาก่อนค่ำอ่ะ
เฮ็ด
เออ
ถ่ายทำสารคดีตัว
อ่า
เรามาในฐานที่
อ่า
เกิดสงครามเมื่อครั้ง
เกิดตรง
ห้าสิบถึงหกสิบปีที่แล้ว
<laughs> สิบหกสิบปีดิ
โอ้ยปัจจุบันนี่ก็ สงครามคือกันหรอวะ
มีฮอด
ปัจจุบันก็ยังเหลือซากหรือว่าเหลือทหาร
พื้นที่ตกพื้นที่ตกระเบิดดิ <laughs> นึกว่าข่อยบ่เรียนบ่เรียนเห็นบ่จะเรียนบ่
เออ ห้ามห้ามลงจากรถนะครับพื้นที่ตรงนี้เพราะว่ามันมีระเบิดทุ่นระเบิดตกค้างอยู่
อ่า อ่า เห็นเด้เห็นบ่ขนาดยังมีฐานมีอันนี้เห็นบ่เขาเจ้า
เนี่ยมี
ที่พักรถ
พักนะ อ่าพักรถเห็นบ่
มีฐานมี
อ่า
โอ้นี่รถคันนี้มันหลัก
นี่เด็มองเหี่ยวนะแม่
อ่า
นะ
นี่
บอยยานเพิ่นตรวจ
ขา
คนตรวจนั่น โควิด
<laughs> เจ้าโจไปเด้
นั่งอยู่น้ำปลา
เออทางขึ้นรถ
โอ้นี่เนี่ย
นี่มั้งเขานี่แหละยายนุ่นมาติดนะคอยว่า
เห็นบ่
แม่นอยู่
เขาเนี่ยวะ
รถไปในตลาดอยู่เนี่ย
ขึ้นบ่ได้เห็นบ่เนี่ย
เออ
เออ
นี่แหละ
เขาได้ขึ้นบ่ได้ทำเนี่ยหนักขนาดบ่
รถหนักเด้รถตู้เย็น
รถหนัก
หนักขนาดบ่
แมนรถมังคุด
โอ
ผลไม้
้
รถผลไม้รถมังคุด
สี่สิบตัน
โอ
สี่สิบ้กว่าตัน
คือสินค้าเขาเข้ากับบ่แห้งแล้วบัดนี้พ่อเขาแพ็ค
อ่า
แพ็คเอ่อน้ำแข็งพอมันแข็งโตแล้วมันบ่ล่ะ
อ่า อ่า
มันก็
เอาตูดไล่ไล่ไล่สดต่อ
แห้งน้ำเพิ่ม
อ่า
ไล่สดต่อ
ไอ้สดบ่
เออ
อะไร
ไอ้เฮ็ดสารคดีไหม
อ๋อ
พื้นที่การสู้รบตั้งแต่สมัย
<laughs> อันนี้ไอ้ไล่ไหมเจ้า
พศสองพันสองพันห้าร้อย
ขึ้นเขาไหม
บัว
ห้า
หน้ารถอยู่หน้ารถน่ะ
แต่พศสองพันห้าร้อยห้าถึงพศสองพันห้าร้อย
มามาแถวตะเข็บใต้แดนนี่เนาะ
หลักเลย
มาพศสองพันห้าร้อยสิบหกใน
อืมเนี่ยผ่านเขตตะเข็บเรียน ทางไหมทางไหมมาสิ
เอ่อ
บ่เคยมา ไอ้เนี่ยว่ามันขึ้นเขาอ่ะจะ
ในยุคของสงคราม
ขึ้นเขาครับเนี่ย
จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายก
มันบ่มีสัญญาณ
อ่า
เป็นนายกในยุคนั้น เดี๋ยวก็ตกข้าง
สัญญาณบ่มีบ่เอาตัด
นี่
เอา
สัญญาณบ่
เว้าคักเว้าแน่
โอ้นี่วางเนินนี่มั้งนี่
ก็สอนแล้วเนาะ
เนินนี่ล่ะ
นี่ละนี่ละมองยายนุ่นมาติดนี่ละ
เออมองไอ้ล่ะนี่ครับเนินนี่มันตรงรถนี่ ทางทางเลี่ยงครับแต่ว่าแบบว่ามันสบายรถบ่ค่อยมีขึ้นเขาสินะเขาตะกิว
รถบ่ติด
อ่ารถบ่ติด
แต่ห้ามลงจากรถเด็ดขาดว่าซั่น
อ่าลงจากรถเขาว่าเพราะว่า
ปวดฉี่
พื้นที่ระเบิดตกค้างเหี่ยวใส่อาจจะทำขาดก็ได้เขาว่า
ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ห้ามลง
<laughs> เออ
เอา
แม่น
นี่แหละนี่แหละเขายายนุ่นนะ โอ้โอ้โอ้
คันนี้ยังสิไปอยู่โอ
เอา ให้มัน้ไปให้มันไปเอ้ย
ย ไปไปไปมันไป
ให้มันไป
ไปมัน
เอาเอา
ไอ้รถที่บ่อยากไป
สเรน
อืมกวนตีนอีหลี
<laughs> เขมรเขมรสเรน
<laughs>
ภาษาเขมรสเรน
แปลว่าหยัง
จัก
ถามบอกว่านี่ซาเลนแปลว่าหยังวะ
ถ้าเรียนกับแปล
ไม่ได้สเรน
แปลว่าสุรินทร์
อ่า ได้เอ้ยเหยียบบ่เหยียบไปแล้วแซงเหยียบใส่ เห็นเห็น
มันกับพุ่งคือกัน
เห็นแต่รถสิบล้อล่ะ <laughs> สิแซงมันเหยียบใส่แซงมันเหยียบใส่เนาะ
โอ้ยมันก็ใครก็ส่งตะโกอยู่นี่
อืม
มันบ่ติดเลยล่ะ
บ่มี
อืม
คันดึกเสอะบ่กล้ามา
อืม
อันนี้ก็สิปีนคือบ่ได้แล้วเนาะมันป่าน้ำเขานี่เนาะไปบ่ได้แล้วเนาะ
เออ อ่า
อย่าแต่มันกลับระเบิด
พูดเด้มีแต่เขาเลย
อืม
มีแต่เขาเนี่ยพูดครับ
ว่าน่ะสูงไปไหนอีกแล้ว
โอ้นี่มั้งนี่นี่ล่ะที่เราติดน่ะ
เออจักจักมองใดแต่ว่าเราติดพอ
อ่า อ่า
จะได้เอารถลากขึ้นหรอวะ
อ่า
นี่อะไรเนาะ
ระวังรถ
ภาคภาคที่สอง
เออเด้อเพื่อมันเบรกเด้อ
ลงเขาระวังรถลงเขา
ภาคที่สอง
มันเบรก
ระวังรถลงเขา
อ่า
ไว้มีรถมาก
อย่าเฝ้าขึ้นอย่าเฝ้าขึ้น
ว้า อย่าเว้า
เนินบ่เห็น อันตราย เนินน่ะอันตรายสุดบ่เห็นเลยรถขึ้นเนาะ
แม่
จ๊ะกันแฮ่งใด
หลาย
เขาเบรกว่าอยู่บัดเนาะ
เฮาจ้าแล้วแต่เขาเบรกไว้อยู่
<laughs> เรียบร้อยติ
โอ้
โอ้เห็นสุดยอดเขาละ
ลงเนินไป
ส้มเขาแม่นอีหลีตัวนี้
อ่า
เวลามันสิมา แดงเก็บบ่ไปรถนี่
เส้นทางลัดครับผมบุรีรัมย์
เดี๋ยว
อ๋อทะลุบุรีรัมย์เลยพี่แล้ว
ว่า
ร้อยสิบห้าโล
ไปเห็นหยังไปเพราะมันติดแหงโน่นดินแดง
อ่า โอ้ฝุ่นเข้าไปดีว่ะ คิดฮอดบ้านแล้วว่ะ
กระสากมันทนได้คะแนนบ่ติด
อืม มีทนได้บ่
เส้นทาง
อ่าเส้นทาง
เส้นทาง